สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Ailada Makkeaw รปส641
ดิฉันนางสาวศศิพร สืบพงษ์ภักดีบุรี รปส641
ดิฉันนางสาวพรอินทร์ พลชำนาญ รปส641
วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 18 ภูเก็ต วันนี้เราจะมาแนะนำฝ่ายงานในหน่วยงานที่นี่กันนะคะ เมื่อเดินเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นห้องปฏิบัติงาน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยหน้าที่การงานก็จะมีงานบริหารงานทั่วไป งานสารบรรณ งานการเจ้าหน้าที่ งานวินัยและระบบคุณธรรม งานอาคารสถานที่ งานเรื่องราวร้องทุกข์ งานรัฐพิธี ราชพิธีของหน่วยงาน งานงบประมาณ งานการเงินและบัญชี และสุดท้ายก็เป็นการบริหารจัดระบบคอมพิวเตอร์
ต่อมานะคะ ส่วนฝ่ายส่วนยุทธศาสตร์และการจัดการ โดยมีหน้าที่ปฏิบัติงานก็คือ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ งานนโยบายและส่วนยุทธศาสตร์ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองท้องถิ่น ชุมชนประชาชนตลอดจน องค์กรเอกชนในการสร้างเครือข่ายเพื่อป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ การพัฒนาระบบราชการ การจัดทำแผนงานงบประมาณ การจัดทำแผนสนับสนุนการปฏิบัติการในภาวะฉุกเฉิน และงานสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการค่ะ
ต่อมานะคะเดินเข้ามาทางขวามือก็จะเป็นฝ่ายงานส่วนป้องกันและปฏิบัติการ ก็จะทำงานเกี่ยวกับศึกษาวิเคราะห์สำรวจและจัดทำฐานข้อมูลสภาพภูมิประเทศ สิ่งก่อสร้างที่อาจเป็นสาเหตุของการเกิดสาธารณภัยดำเนินการและประสานงานด้านวิศวกรรมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตลอดจนวิเคราะห์ความเหมาะสมด้านวิศวกรรมและประเมินราคาโครงการ ควบคุมกำกับติดตามเร่งรัดการปฏิบัติการป้องกัน บรรเทาและฟื้นฟูด้านสาธารณภัย ดำเนินการฟื้นฟูบูรณะสภาพพื้นที่ประสบภัย ดำเนินการเฝ้าระวังรับแจ้งเหตุ รายงานและติดตามสถานการณ์ ตลอด 24 ชั่วโมง ประเมินและรายงานระดับความรุนแรงขั้นต้นของสาธารณภัย ประสานงานและอำนวยการปฏิบัติงานร่วมกับอาสาสมัครองค์กรประชาชน ในการดำเนินการด้านสาธารณภัย และงานความปลอดภัยทางถนนค่ะ
เมื่อเดินขึ้นมาชั้น2นะคะ ก็จะพบกับห้อง ส่วนฝึกอบรม ภารกิจงาน 1. การจัดแผนฝึกอบรม ฝึกซ้อม ฝึกปฏิบัติให้สอดคล้องกับแผนแม่บทป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย 2. การอำนวยการและปฏิบัติ ฝึกอบรม ด้านการป้องกันบรรเทาและฟื้นฟูให้กับเจ้าหน้าที่ของศูนย์ป้องกันและสาธารณภัยเขต อาสาสมัครประชาชน องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น และองค์กรเอกชน 3. ติดตามและประเมินผลการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติ ฝึกซ้อมด้านการพัฒนาป้องกันและบรรเทาฟื้นฟู 4. งานประชาสัมพันธ์ 5. จัดการความรู้ในองค์กรและบุคลากรภายนอก ตลอดจนพัฒนาการฝึกอบรม และ 6. งานจิตอาสาพระราชทานค่ะสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย ภารกิจงาน 1. การบริหารวางแผน ควบคุมและจัด ทดแทนเครื่องจักรกล เพื่อใช้ในกิจการด้านสาธารณภัย 2. ดำเนินการซ่อมและบำรุงเครื่องจักรกล 3. ดำเนินการซ่อมและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า 4. การจัดสรรและสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัยในภารกิจด้านสาธารณภัย และสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 การบริหารจัดการศูนย์บริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุมป่าตองนะคะ ของศูนย์ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 18 ภูเก็ตค่ะ
ค่ะหน้าที่ปฏิบัติงานนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝ่ายบริหารทั่วไป ส่วนอีกฝั่งจะเป็นฝ่ายยุทธศาสตร์ การจัดทำแผนต่างๆ
แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการเงินนะคะ
นี่นะครับนี่ก็คือห้องสนับสนุน ทรัพยากรกู้ภัยนะครับ นี่ดูข้างในได้ครับ
ค่ะในปัจจุบันนะคะผอ.ศูนย์ปภ18คือในภาพเส้นโต๊ะเย็บ ที่มาบรรจุ ปฏิบัติงานในปัจจุบันค่ะ
นางสาวพลอยไพลินคงชำนาญ รพส641 ฝ่ายบริหารทั่วไป งานหลักคือ ลงระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ การแจ้งเวียน งานรองคือ ลงทะเบียนรับฝ่ายบริหารเสนอหนังสือผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายบริหาร งานอื่น ๆ คือถ่ายเอกสาร สแกนหนังสือลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ เข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ นางสาว Ailada Makkeaw รพส641 ฝ่ายบริหารทั่วไป งานหลัก คือ ลงทะเบียนรับฝ่ายบริหาร งานรองคือเสนอหนังสือผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายบริหาร เสนอหนังสือแจ้งเวียน งานอื่น ๆ คือ สแกนหนังสือลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ถ่ายเอกสาร เข้าร่วมกิจกรรมต่าง ๆ จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ เปลี่ยนชื่อเอกสารหน้าแฟ้ม นางสาวศศิธร สืบพงษ์ภักดีบุรี รพส641 ฝ่ายยุทธศาสตร์และการจัดการ งานหลักคือ เตรียมเอกสารเสนอที่ประชุมเพื่อขับเคลื่อนตามแผน งานรองคือเสนอหนังสือให้กับผู้บริหาร งานอื่น ๆ คือ ถ่ายเอกสาร เสนอหนังสือลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ นายชัยวัฒน์ ตั้นตั้ง รพส641 ฝ่ายสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัย งานหลักคือเสนอหนังสือให้กับผู้บริหาร งานรองคือออกเลขทะเบียนหนังสือส่ง งานอื่น ๆ คือ ถ่ายเอกสาร สแกนหนังสือลงระบบอิเล็กทรอนิกส์ กิจกรรมร่วมกัน เข้าร่วมกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองของศูนย์ปภ18 เรียนรู้อุปกรณ์ซ่อมรักษารถผลิตน้ำ เข้าร่วมกิจกรรมจังหวัดภูเก็ต รวมพลังไทยสร้างครอบครัวชุมชนอบอุ่นพ้นภัยยาเสพติด อบรมการเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ของศูนย์ปภ18 ภูเก็ต การใช้ Microsoft Word ในการทำข่าวประชาสัมพันธ์ ใช้เครื่องมือแทรกรูปภาพมาใส่ทำกล่องข้อความ เอาข้อความจากเอกสารที่พี่เลี้ยงให้มาใส่ ประมาณเวลาบุคลากรไปทำกิจกรรม ผู้อำนวยการมีการประชุม อัปเดตข่าวสารต่างๆ หรือกิจกรรมอาสาจะมีการประชาสัมพันธ์ลงเพจ เพื่อให้ติดตามข่าวสาร เช่น กิจกรรมตักบาตรเพื่อขับเคลื่อนค่านิยม และวัฒนธรรมขององค์กรภายใต้ในเรื่องครอบครัวเดียวกัน ครอบครัว DDPM การใช้ Microsoft Excel ในการทำตารางจำนวนรถในศูนย์ปภ18 ใช้เครื่องมือทำตาราง พิมพ์จำนวนรถต่างๆ ที่มีอยู่ในศูนย์เขตปภ18 จากเอกสารที่หัวหน้าฝ่ายงานมอบให้ เพื่อทำให้ทราบจำนวนรถอย่างชัดเจน
สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ตั้นตั้งนะครับ รปต641นะครับ นี่ครับก็คือที่กองนะครับสนับสนุนทรัพยากรกู้ภัยนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับ การทำงานของที่นี่นะครับ สนับสนุนการกู้ภัยครับก็คือการ ดำเนินการบริหารการวางแผนนะครับ กับเกี่ยวกับการติดตามกับข้อมูลข่าวสารทั่วไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับบำรุงการรักษาซ่อมแซมเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเครื่องมือที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ มีระบบการวางแผนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ ในทรัพยากรในหน่วยงานที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็ประสานงานจัดหางานต่างๆ เกี่ยวกับผู้ที่ประสบภัยนะครับ แล้วก็ช่วย สนับสนุนให้คำปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการศูนย์บริการนะครับ และก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือมีการปฏิบัติงานสนับสนุน ปฏิบัติงานหน่วยงานต่างๆ และก็เกี่ยวข้องกับการได้รับมอบหมาย ที่ชาวบ้านเดือดร้อนครับ นี่นะครับก็คือเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับรถใช้ปฏิบัติงานนะครับ มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับและอีกจำนวนหนึ่งก็อยู่ในที่ปภเขตอำเภอถลางนะครับ นี่ครับก็คือ รถยนต์กู้ภัยนะครับซึ่งที่เร็วที่สุดครับ ใช้ในการปฏิบัติงาน คือไปอันดับแรกนะครับ ก็คือว่าได้คล่องตัวมากกว่ารถอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับนี่คือคันที่สองนะครับ ก็คือรถ ผลิตน้ำดื่มนะครับ ใช้ในการผลิตน้ำดื่มหรือแจกจ่ายผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมหรือว่าขาดน้ำอะไรนะครับ ครับต่อมาครับนั่นคือรถคันที่สามนะครับรถที่ใช้ใน รถกระจายไฟนะครับก็คือรถที่มีสปอตไลท์ครับอยู่ในตัวครับก็คือช่วยที่มืดนะครับก็คือ อยู่ใน ความมืดก็คือเหมือนกับไฟดับหรือว่าขาดไฟอะไรไปนะครับก็คือเอารถคันนี้ครับนำไปใช้ในที่ ผู้ที่ประสบภัยเหมือนกับอาคารเลยครับ ในความมืด ต่อมานะครับก็คือ รถดับเพลิงนะครับในอาคารนะครับ ก็คือ ดับเพลิงที่อาคารเกิดไฟไหม้หรือตึกสูงนะครับก็คือใช้รถคันนี้ครับเพื่อไปดับเพลิง อาคารสูงๆนะครับ นี่ครับคันต่อไปนะครับก็คือรถดับเพลิงไฟป่านะครับ สามารถ ช่วยในการเข้าไปในไฟป่าครับก็คือมีที่ป่าเหมือนกับไฟคุกคามนะครับ คืออันนี้นะครับก็คือเพื่อสามารถดับ ไฟป่าที่อยู่ด้านล่างนะครับ เข้าไปก็มีสายครับต่อเข้ามา ก็คือพ่วงเข้าไปเลยครับข้างใน นี่นะครับก็คือรถ ดับเพลิงครับโฟมครับที่มีขนาดใหญ่นะครับก็คือสามารถ ดับไฟที่ลุกลามขนาดใหญ่นะครับก็คือใช้รถตัวนี้นะครับเพื่อจะใช้โฟมนะครับฉีดเข้าไปครับเพื่อให้ ไฟ เกิดการกระจายน้อยลงครับ